พระคาถาขอหวย คาถาขอหวยจากเทวดา คาถาขอหวยจากต้นไม้ คาถาขอหวยก่อนนอน คาถาขอหวยของหลวงปู่สวง สำหรับท่านที่ต้องการจะสวดคาถาขอหวย ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป เอจะใส่ข้อมูลพระคาถาขอหวยไว้ที่ใต้คลิปค่ะ พระคาถาขอหวย หรือคาถาขโมยดวง นะโมพุทธายะ สะสุมัง ให้อธิษฐานว่า ขอให้ความโชคดี และความโชคดีจงบังเกิดมีแก่เรา คาถาทำให้ถูกหวย คาถาทำให้ถูกหวย อุเย อะเย อุอากะสะ ให้ภาวนาก่อนหวยออก3 วัน อุเย อะเย อุอากะสะ อุเย อะเย อุอากะสะ คาถาเสกเงินก่อนไปซื้อหวย มิเตพาหุหะติ อุอากะสะ มิเตพาหุหะติ อุอากะสะ มิเตพาหุหะติ อุอากะสะ เสกเงินที่ใช้ซื้อหวยเป็นเวลา9 วัน ก่อนจะนำเงินนั้นไปซื้อ คาถามหาลาภ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุนะชาลีติ นะชาลีติ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมานะชาลีติ ใช้ปรับดวงให้มีโชคลาภ คาถาขอหวยจากเทวดา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 3 จบ แล้วต่อด้วย พุทธานิมิตตัง ปฏิมานะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ คาถาขอหวยจากต้นไม้ เลือกต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง ซึ่งใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือเป็นว่าน โดยเฉพาะต้นไม้ในวัด ต้นไม้ที่มีชื่อมงคล รวมถึงต้นไม้ที่มีชื่อเสียงทางความขลัง และต้นไม้ที่มีประวัติน่าสนใจ นำแป้งชนิดใดก็ได้มาทาให้รอบต้นไม้ โดยสามารถเปลี่ยนแบบจนกว่าจะเจอแบบที่เหมาะกับตนเอง จากนั้นใช้นิ้วมือลูบไปเรื่อยๆ แล้วมองหาดูรอยแป้งที่รวมตัวเป็นร่องแล้วเห็นตัวเลขชัดเจน ให้ว่านะโมสามจบต่อด้วย พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะมะพะทะจะภะกะสะ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคาพระภูมิเทวาคะมามิหัง สัมปจิตชามิ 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 คาถาขอหวยก่อนนอน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสามจบแล้วต่อด้วย มะอะอุสีวัง อุจุตตัง พระอรหังจุติโลกัง อิทังยะทิละสังฆังจุติจุติ แล้วอธิษฐานให้คืนนี้ฝันเห็นเลขเด็ดเลขถูกหวย เห็นเลขได้ชัดเจน คาถาขอหวยโดยหลวงปู่สวง โยโสภควาอรหังสัมมากันตุยทูปะกันตุยเตรียน กันตุยมะมายอากูอากูค่ะ